สวัสดีครับโป๊ผมป้องกับเกมคุกกี้รัน OvenBreak กับช่อง SunnyLiu นะครับวันนี้ก็อยู่เซตทำแต้มธีม ธีมอะไรนะธีมผลไม้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเจ้าตัวมะนาวนะครับผมกับสัตว์เลี้ยงของมันนี่แหละมาเล่นกับผมคิดผสมไม่ออกช่วงนี้ก็ต้องบูฮาอยู่แล้วนะครับสมบัติเนี่ย ไอ้ดาบกับเครื่องยนต์เนี่ยชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับอันแรกเนี่ยผมลังเลว่าจะใช้สมบัติน้ำผลไม้ดีไหมกับอันอื่นที่มันน่าจะดีกว่าเช่นไอ้ไม้หนังกระติกแต่คิดไปคิดมาเอ้ยสมบัติผลไม้มันเพิ่งมาใหม่ก็เพื่อนๆน่าจะอยากดูสมบัตินี้กันก็เลยจัดให้นะครับ โกลผมก็ไม่ได้เล่นเจ้าตัวนี้ นานนะเล่นล่าสุดก็เล่นใน ไอ ดี ไก่ครับทำศูนย์ฝึก <laughs> เอ้ยแต่ ไอ ดี เรานี่ตีพอมีพรดีนะมีพรเป็นโล่ป้องกันอย่างงี้เออมันอาจจะเราอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ก็ได้นะสมมติว่าถ้ามันแต้มโหดอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้โหดไม่โหดหรอกนะฮะแต่มะนาวมันเป็นตัวที่เห็นเขาบอกไม่มีการปรับอะไรนะไม่ได้เขียนนะครับแต่เป็นอาจจะมีการปรับสักวันหนึ่งก็ได้แต่เอามาเล่นให้หายคิดถึงด้วยส่วนหนึ่งเออ แต่วันนั้นผมเจอในชิงถ้วยแต้มมันโหดมากเลยนะจะไม่ได้เจอใน land ไหน land แปดหรือ land เก้านี่แหละอยู่ในไลฟ์เลยคาไลฟ์เลยนะครับเฮ้ยหรือในคลิปวะ ไม่รู้แฮะดูการดูแต้ม มันก็ไม่ได้มีการปรับอะไรนะแต่เราก็ไม่เคยหยิบมาเล่นเลยนะตั้งแต่โห ตั้งแต่ตอนนี้มันปรับสมดุลเกมอะครับตอนนี้มันปรับคุกกี้ทุกตัวก็ไม่เคยหยิบมาเล่นเลยนะมะนาวน่าจะยังไม่เคยทำคลิปด้วยนะครับ เออแล้วนี่ยิ่งขึ้นมาแรงเก้าอีกนะ ชึบ โกขอดูแต้มตอนขึ้นบนไทม์แล้วกันมันน่าจะพอกะได้ในระดับหนึ่งแต่เจ้ามะนาวนี่มันกะเรื่องแต้มยากเพราะว่าไอตัวคุกกี้มันอะแต้มอาจจะดีแต่สัตว์เลี้ยงมันอะไม่ช่วยเรื่องแต้มเลยครับแต้มมันเลยดูน้อยเพราะว่าเราเพิ่งแต้มจากคุกกี้ตัวเดียวปกติเราเล่นตัวอื่นใช่ไหมว่าจะมีสัตว์เลี้ยงมาช่วยเพิ่มแต้มด้วยแต่เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย ไอ้นกหวีดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพิ่มแต้มมันช่วยเพิ่มระยะอึดมากขึ้นเพราะมันจะวิ่งได้นานขึ้นไงแต้มคือมาตรฐานก็ที่เจ็ดสิบล้านนะครับก็ยังต่อไม่ได้ยังต่อไม่ได้เออแต่ว่าเจ็ดสิบล้านโดยที่ไม่อาศัยสัตว์เลี้ยงนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้ <laughs> พยายามคิดในแง่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งอัดตัวส้มมาแล้วบอกโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบล้านมันเป็นแต้มมาตรฐานแบบว่าผมใช้ตัวอะไรเล่นก็อยู่ได้แต้มประมาณนั้นนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> นะ เก็บเพชรไป ไป ชึบชึบชึบ ไปไปไปครับ คิดดูก่อนว่ามันจะไปได้ถึงได้ไหนผมว่ามีสิทธิ์ไปถึงขวดเลือดอีกสองขวดเลยนะคือต่อไปมันจะเจอขวดใหญ่ขวดนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ยผมว่าไปทะลุได้ขวดหนึ่งอ่ะ ดิคิดดูครับว่ามะนาวมันพุ่งมะนาวมันพุ่งมากแล้วถ้าผมจะไม่ผิดนกหวีดมันชุบสองสามทีเลยนะแล้วมันชุบผัดสองด้วยอ่ะเป็นเซตที่อยู่วิ่งนานมากเลย มันจะทันไหมเนี่ยเริ่มมีอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ทันก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้แต่ผมว่าทันนะแต่ก็แบบน่าจะเฉียดๆอยู่แหละมันเวลาวิ่งน่าจะแบบเหลือสักสิบวิเอสิบยี่สิบวิอ่ะ เดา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  จริงๆผมก็อยากให้มะนาวปรับเหมือนกับส้มนะผมชอบคุกกี้ที่มันสายพุ่งๆอ่ะเออไอพวกตระกูลที่มันพุ่งๆได้เช่น white choco อะไรนะมะนาวส้มอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นตัวเรียกว่าตัวโปรดนะครับตัวชอบเล่นเลยเอ๊ะใช้ skill ทันก่อนเลือดหมดไหมเนี่ย นี่โอ้จังหวะมันสวยมากเลยนะเนี่ยเนี่ยแบบเลือดก่อนหมดแล้วใช้ skill เป๊ะอ่ะ เออถ้ามันปรับแต้มนี่ god เลยอ่ะ เมื่อกี้ลูกบอลมันเลยเราไปหน่อยเออรอบนี้มันไม่เลยแฮะแต่มันไม่ได้พุ่งนะ ก็ยังดีเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นแบบว่าถ้ามันเลื่อนหมดตอนลูกบอลมาพอดีอะไรเงี้ยหลายๆครั้งมันจะเป็นแบบว่าบอลหายไปต้องรอชาร์จรอบหน้า สงสัยมันเพิ่งปรับมั้งหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วผมไม่ทันสังเกตเลย เนี่ยครับถึงขวดเลือด <laughs> เผลอๆเนี่ยมีสิทธิ์ถึงด่าขวดเลือดแต่สุดท้ายได้เลยเนี่ยตัวเดียวเนี่ยพูดเป็นเล่นไปมันจะเกินไปนะ ทำได้เหรอวะเผลอๆเราเอาบูพายมาเล่นแต้มอาจจะเยอะกว่าได้นะบูพายมันน่าจะดีกว่ามะนาวด้วย <laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้ดูแต้มจบ แล้วผัดแรกแต้มจบสักสองร้อยล้านนี่ก็เยอะมากแล้วนะ ดูดิมันจะมีชุบอีกไหมเนี่ยไอ้นกหวีดเนี่ย โอ้หมดแล้ว รอบสองรอบเองรอบเดียวเองโอ้จบน้อยไปหน่อยนะครับ เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ประมาณร้อยแปดสิบล้านเองมั้ง ชึบ ชึบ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  ผมว่าน่าจะสักสามร้อยล้านอะตานี้เดานะครับ ไป ตึงตึง ชึบชึบ บูพายก็น่าจะถ้าบูพายถึงคนเลือดใหญ่มันจะใช้ skill อีกรอบหนึ่งน่าจะทันรอบใหญ่อ่าถึงอยู่โอ้แซงของเดิมแล้วเอ้าไอตอนส้มเราเล่นได้สองร้อยสามสิบล้านหนึ่งเหรอเนี่ยผมจำไว้เมื่อกี้จำว่าสองร้อยเจ็ดสิบโอ้โห นี่เราแซงส้มแล้วนะครับพอดีนี่อัดต่อจากส้มไงโอ้โหมาดูกันว่าจะแซงไปเยอะขนาดไหนส้มมาประมาณสองร้อยสามสิบเอง ใช้ skill ผมจะยื้อทันไหมเนี่ย เฮ้ยยื้อได้อยู่เคสวย โอ้ดีกว่าส้มเยอะเลยมะนาว <laughs> ดูแต้มดินี่ผมใช้เซตเดียวกับส้มนั้นเนี่ยตอนนี้แซงกว่าเดิมสามสิบล้านแล้วน่าจะ skill บูพายอีกทีนึงน่าจะแซงไปแบบโอ้โหแซงห้าสิบห้าสิบหกสิบล้านอยู่อะ ชึบ ตึงตึงว่ารอบนี้มันมีทั้งมะม่วงทั้งส้มไงเราจะลืมน้องมะนาวไปได้อย่างไรใช่ไหมครับตีมอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เลือดเราใกล้จะหมดแล้วแต่อย่าลืมครับว่าเรามีเจ้าตัว ไอ้ นกหวีดต่อนะครับ ชึบนี่โอเค โหสามร้อยได้อยู่นะเนี่ย <laughs> ฟึบ เฮ้ยไม่ถึงสามร้อยอ่ะเกือบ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  โอ้สองเก้าเจ็ด ถ้าหมดถ้าเล่น perfect ก็น่าจะสามร้อยแหละต่างกันไม่เยอะอูแต่มันก็ยังกากอยู่ดีสามร้อยเฮ้ยแต่สามร้อยอยู่ใน land เก้านี่มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่สู้ก็สู้ตัวใหม่ๆไม่ได้นะครับเอาตัวใหม่ๆเวลเต็มเยอะ ไอ้ตัวเอาตัวใหม่ๆเวลเท่ากันไปเล่นแต้มเยอะกว่าเยอะนะ โอเค เล่นให้แบบว่าเล่นหายอยากเพราะว่าอันนี้ผมก็อยากรู้ด้วยนะครับว่าเอ้ยมันทำได้ขนาดไหนอะไรเชียว โอเคประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะครับ ใครมีเซตอะไรอยากให้ลองเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าผมว่าอยากเล่นธีมผลไม้นะ แต่ไม่รู้ว่าธีมผลไม้มีตัวอื่นอีกหรือเปล่าผมมันนึกไม่ออกแล้วนะครับ ใครนึกออกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ